มื้อนี้ FC ถูกหวยพี่น้อง เลี้ยงจุ่มเสฉวนน้องโตเกียวกับครอบครัวเนาะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
สบายดี
มื้อนี้พี่น้องเอ่ยกำลังว่าเตรียมเครื่องเตรียมของแล้วเบิดแล้วผัดผลผัดตกมา
ฝนมาแล้วตอนนี้
ป้อพี่น้อง
ทางนี้ผัดแจ้ง
มืด มืดแล้วบอกมี่เพิ่นกำลังไหลไปแล้วนี่ค่ะจะชีวิตหรือบ่พี่น้องเอ่ย
ทางนี้ผัดมืด
ทั้งที่เมื่อกี้นี่หันแดดอยู่ดีๆได้พี่
แม่
แม่น
น้อง แล้วฝนตกมาที่ตะเวนออก
หมอกกำลังพูด ฝนพันมาบัดนี้เอ้า
หอกำลังฮ้อนใส่เลยบ่
ทำยังไงเนี่ย
ใส่เลย ใส่แจวเลย
ว้าพี่น้องคือแห้งขึ้นแห้งขึ้นบัดนี้เอ้า
ฝนไล่ เมื่อกี้นี่คือเย็บๆค่อยๆโอ้ไหลอีหลีได้นี่เด้
ทำไมฝนแรงจังเลยเนี่ย
ไหลมาปกคลุมเขตเฮานี่แหละ
อืม
ว้าฝนมาแล้วพี่น้องเห็นอะไรบัดนี้
เมฆมาอยู่ตรงกลางเลย
ทำยังไงดีเนี่ย
มื้อเว้นนี่ผัดบ่ได้ตกมาตกตอนแรงๆ
ไปเข้าก่อนเป็นอย่างบ่
เผาก่อนเนาะเริ่มแห้งแล้ว
เริ่มแห้งแล้วนะ ทุบหนีฝนก่อนพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องมีคนไหวเดี๋ยวปะ
น้ำกับโทรศัพท์เดียว
อุ้ย อุ้ยมาเอาใส่ กินใส่หม้ออันนั้นบ่
ตั้งวงอยู่ดีๆ หายวับเลย
ที่นี่ฝนตกแห้งเนาะพี่น้องพากันแล่นหนีฝนตะพืดตะพือเลยพี่น้องวันนี้น้องโตเกียวสีเอาวันปีกไก่ลงต้มถ่านเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝนเพิ่นซาซาแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเริ่มไหลไปแล้วค่ะนะเราก็เลยสิมากินบ่อนเก่าเนาะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้กินแล้วตอนทำอิฐนะพี่น้อง
กำลังทยอยมา
ฝน
คนเฮาอะนะ คนที่อันหายไป
แม่น แตกกระจายเลยเมื่อกี้
พี่น้อง เมื่อกี้ที่หอบเข้าวันนี้ฝนเศร้าหอบออกมาวันนี้
ใส่ปีกไก่เด้อพี่น้อง
อุ้ยแต่แซ่บเนาะ
จุ่มเสฉวนวันนี้
เสาตุกมักขนาดเลยปีกไก่พี่น้องพอดำพอดีมันบ่ซูมี่นะมีแต่ตีน
นี่
ใส่แจ่วเลย
เห็ดเข็มทองใส่ลงไปเลย
โอ้ดีเนาะฝนเศร้า
น้องเข้าน้องเข้า
คิดว่าสิบ่เศร้าคิดว่าสิบ่ได้กินแล้วมื้อนี้พี่น้อง
มาบ่วงควนแจ่ว
คิดว่าจะไม่ได้กินแล้ว
พักนานซุกเอาลงเลยเนาะ
อืม
พี่น้องก้อนแจ่วจีนข้นๆเลย แซ่บสุดเลยสูตรนี้
จุ่มเสฉวนพี่น้อง FC เพิ่นเลี้ยงทั้งทีเนาะเฮาก็เลยแบบว่าเอาอัน
ดีใจขนาดเลย
ร้านดังในสวรรณเขตมากินเลย แต่ก็บ่ได้แพงเด้อหมีเนาะ
อืม
อัน เป็นซองอันนี้ซอง15,000กีบ
โอ้พอซื้อเนาะ
เป็นเงินบาทประมาณ25 บาท
20 กว่าบาทเนาะ
แม่น25 บาท25 บาท
มาพอแล้วเนาะ
น
สิลวี่กนี่
คล้ายๆหม่าล่าอะไรพี่น้องแต่ว่าอันนี้เป็นแบบจุ่มเนาะแบบจุ่ม เดี๋ยวอันนี้ตัดลงไปเลยมันยาว อันนี้คือผักแป้น หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ใช่
กุ้ยช่าย นี่เอาลงไปเลย
นี่ได้เส้นนะเด้อมี
อืม
นานซุกบ่ ซุกไวอยู่เนาะ
บ่คิดไว้
พี่น้องเส้นอันนี้สิลองกินแล้วก็
ต้ม 2 นาที
เส้นอะไร อันนี้ผักขม
เส้น
เส้น
ผักโหม
เส้นนั้น เกาหลี
คล้ายๆแบบกินกับเสฉวนอย่างนี้แหละเหมาะเลยเนาะ
แม่น
เต้าหู้เอาลงบ่
นี่ผักบุ้งลงไปนำ
วันนี้ไม่มีเส้นดำหรอ
ไม่เอาแล้วเส้นดำ
ไม่มีเส้นดำ
บายบายเส้นดำแล้ว
กินแรง กินแรงไม่ไหว โอ้เบา
เปา
ไปครอบ
อะไรเนี่ย
มาให้ได้บาด
ของน้องข้าว
น้องข้าวเอาให้เปา
น้องเข้าให้เปา
เปาชอบมาก น้องข้าวให้เปา
ไม่ปล่อยเลย
ไม่เอาไม่เอาโนโน ครับไม่
ไปแล้วไปแล้ว
น้องข้าวไหนขอกับอังเปาหน่อยอังเปาให้พี่
สดแซ่บๆเลย
ขอกับน้องเปาเลย
เปาพี่ขอหน่อย
ขอเลย
ไม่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 
ไม่หรอ ไม่เอาหรอ เปากับบริยอมปะได้
เปาให้พี่ข้าวเร็ว
โดนน้ำลาย
พี่น้องพวก เปา ขอหน่อย
เปาอยู่ไม่นิ่งเลย
เปา
ตั้งแต่น้องข้าวปะ
ขอหน่อย
น้องเป้าเขาก็คาบบ่หยุดเลย
ขอหน่อย
ไม่
คาบบ่ว่างเลย
ไม่ ไม่
บ่ว่าง
น้องข้าวข้าวเห็นไหมอังเปากลัวน้องข้าวเอาไปนะ คาบไว้ไม่หยุดเลย
ขอนำอันแม่เทพได้พี่น้องเมื่อกี้นี้
เนาะ
ผ่านตก
เพิ่นกะหยะวางให้
ขอว่า ขอให้ฝนไปทางอื่นก่อนเลยอ้าวเศร้าเหรอพี่น้องฝนนะ
พาหม้อเข้าไปใจ เช้าเร็ว
ฝาหม้อเฮาไปใช้แล้วล่ะ
โอ้โห
กวาดไว้ก่อน
นี่ไง
ปิดฝารอ
เอามันลง
นี่เด็กกำลังเดือดนี่ไอ้บนนี่
เดือดเลย กำลังเดือดปุดปุด เดือดปุดปุดพดพังพัง
ของผางจะเอามาแต่ใส่
วันนี้โตเกียวมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง
มือนี้เนาะพี่น้องมีข่าว
ข่าวอย่างอีกแล
สดๆร้อนๆมาเล่าสู่ฟังเลยพี่น้อง
้ว ข่าวก็มีคู่มือคู่เว้น
ข่าวดังอยู่ในลาวอีกแล้วมือนี้นะพี่น้องมีข่าวตลอดเลยก็คือ มีโจรปุ้นซิงทรัพย์เจ้าของร้านเฝอหรือว่าเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ปุ้นซิงทรัพย์ซิงทอง8 บาทพี่น้อง
อยู่ที่นครหลวง
แม่น ทำให้เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะเสียชีวิต
ขายของแต่ใส่ทองหลาย
แม่นใส่ทองหลายใส่ทอง8 บาทโจร
อืม
ขาซิงทรัพย์เลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นผู้ชายได
อืม
บ่
ขนาดว่าเป็นผู้ชายเนาะพี่น้องก็ยังแบบว่าบ่ปลอดภัยหั้นนะ
อืม
หรือว่าตอนช่วงนั้นคือช่วงที่บ่มีคนหลายยันมีแต่เจ้าของร้านซะว่าคนบ่เข้า
แม่นย่านว่าเพิ่นมาจอบหลายเถื่อแล้วพี่น้องเนาะ
มันต้องจอบหลายเทื่อเลยแหละ
เป็นเรื่องที่ เศร้าสลดใจแฮงพี่น้อง เป็นตาย้านเนาะสังคมทุกมื้อนี่นะพี่น้องไปใส่ก็ให้ระมัดระวัง
อืม แม่น
กะบ่อยากให้ใส่ปานใดเนาะพี่น้องถ้าใครมีก็เก็บไว้ดีกว่า
แม่น
ขนาดว่าผู้ชายแท้ๆเลยพี่น้องที่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไก่โจรก็เป็นผู้ชายก็มาดึงใส่คอผู้ชายตอนนั้นเนาะ
แม่น ดึงใส่คอแล้วก็โทรศัพท์โจรตก
เฮ็ดโทรศัพท์ตก
แล้วก็นำเบาะแสในโทรศัพท์จนจับโจรได้เนาะตอน
ได้
อืม
ที่ว่าได้
แล้วบ่ คือว่าโจรข้ามไทยได้
บ่
อืม
แต่ว่าเพิ่นนะโทรศัพท์เพิ่นมีฮูปอันวอลเปเปอร์มี TikTok มี Facebook
อ๋อ
แล้วเพิ่นโตนไปไทยเลยประมาณนี้แหละเนาะ
อืม
หลังจากโทรศัพท์ตกเนาะหลายคนก็คิดว่าเป็นโทรศัพท์อันลักของคนอื่นมาบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
แม่น
อืม
แล้วบัดนี้ตอนแลงมาแล้วโจรนั่นแหละฟ้าวไปซื้อโทรศัพท์เลยตอนแลงมื้อนั้นน่ะ
อืม
ฟ้าวไปซื้อโทรศัพท์ก็แสดงว่าโทรศัพท์ตัวเองน่ะอันเสีย
อืม
จึงไปซื้อโทรศัพท์หน่วยใหม่เนาะแล้วคนอันที่ว่าขายโทรศัพท์ก็บ่ฮู้ว่าเป็นโจรณตอนนั้นเพราะว่าวิดีโอยังบ่ได้ออกมา
อืม อืม
ว่าโจรผู้นี้เด้อลักรถฮุบแบบนี้เด้อ
อืมอืม
เขาเจ้าก็ขายโทรศัพท์ให้เปลี่ยนซิมอิหยังแล้วเพิ่นก็ เว้าลมกับคนขายโทรศัพท์ว่าเพิ่นสิข้ามไปลิ้นไทยว่าซั่น
อืม
ก็เลยแบบข้ามไทยคือว่า
ช่วงนี้หาข่าวซิงทองนะดุดุพี่น้องอยู่ลาวนะ ป้าซิงทอง8
อันตราย
บาทเนาะ
ชิงทองชิงทรัพย์อิหยังก็มีเบิดคุมื้อ
แม่นดึงกระเป๋าเวลาขับรถคือกันเด้อพี่น้องกระเป๋านี่
มีเบิด ดึงกระเป๋าผู้หญิง
ดึงกระเป๋าจนเฮ็ดให้อันรถล้มแล้วก็
อืม
หรือว่าสิไล่แบบถีบเอามอเตอร์ไซค์
แบบบาดเจ็บหนักเนาะ แม่นอันตรายแฮง
แม่น
เพราะว่าช่วงนี้คำกำลังขึ้นเนาะ
แม่นราคาทองคำสูงแฮงต้องระมัดระวังเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิอยู่ไสก็ต้องมีสติระวังตัวเนาะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่
ขึ้นจวดๆเลย
FC ที่เพิ่นถูกหวยแล้วก็เลี้ยงจุ่มเสฉวนเฮาเนาะพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
โดย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆ
งวดหน้าขอให้เพิ่น
อ
เด้
เฮงๆรวยๆกว่าเก่าเด้อ
อ
ขอให้เพิ่นถูกรางวัลใหญ่ๆเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อยากให้พี่น้อง FC
จ้า
แม่น
ถูกหลายๆรางวัล
แม่น
สาวสุขเข้าไปสแกนอันตรวจเบิ่งหวยเนาะ
อืม
คือว่าอัน รางวัลหั้นหลายหลายเนาะ
แม่นรางวัลที่สี่ที่ห้ารางวัลที่สอง น้องโตเกียวนะฝันอีกเมื่อคืนนี้
หลาย
ฝันว่า FC นะถือหวยรางวัลที่ห้าพี่น้องได้70,000 บาทเออมี
อืม
ฝันแล้วก็ในความฝันนะคิดว่า โอ้ยว่าตื่นมาอันแบบคิดว่าความฝันนะคือสิไปหาลอตเตอรี่ให้ FC ก่อนเพราะว่าเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นฝากไว้ในมันโตเกียวเนาะรางวัลที่ห้าต้องไปหาให้เออมีไปขึ้นเงินว่าซั่นพี่น้อง
อืมอืม
มืออันฝันมือหวยออกกะแบบมือแบบตื่นมาแล้วหวยออกเนาะ36เลยค่ะพี่น้อง
พี่น้องโตเกียวฝันคิ้วได้
อืม
รอบก่อนน่ะบอกเลขมันเป๊ะบอกสามีว่า56มารอบล่าสุดนี่บอก36
แม่น
มันออกตัวใด
ออก 56
มันออก 56รางวัล
โอ้
ทางอันเลขรางวัลที่หนึ่งนะ
ที่หนึ่งน้องโตเกียวก็มีใบหนึ่ง56ค่ะแต่ว่า
โตเกียว
มันผิดจักโต
โตเกียวจองตั้งแต่
ถึกแต่ 56ตั้งแต่
ได้อันใบลอตเตอรี่จริงมาเลย 56นะ
แม่นแม่น 56หาจองเลย
ความฝันตั้งแต่มื้อนั้น
ฝันเห็นน้องมิวกับอังเปาพี่น้องก็เลยแปลใส่56เป็นเลขผึ้งเนาะเลขผึ้ง
อืม น้องมิวอ้วนเหมือนผึ้งหรือเปล่า
คือของเฮาใบ56นะอันหน้านะ5หลังก็ 56ผิดตัวแต่ตัวกลาง3ตัว
อืม อืม
แล้วก็มีคนที่เพิ่นซื้อไปนำน้องโตเกียวนะเกือบถึกรางวัลที่ห้าสองโตพิษสองโตทั้งกลางนะพี่น้อง
อืม
เสียดาย
แล้วก็น้องโตเกียวนะ อัน022เนาะเป็นเลขท้ายสามโตและน้องโตเกียวนะมีอยู่ทางหน้าและบ่ได้พี่น้องเกือบได้ 4,000
เกี่ยวไหมอันนี้ชีสกิน
แม่น
งวดนี้ก็
อยากให้เพิ่นถูกรางวัล2-3 หมื่น4-5หมื่นหยังหลายบ่เฮานี่คิดเฮาคิดแล้ว
แม่น เพราะว่ามันมีหลายรางวัลเนาะ จักงวดเด้เนาะพี่น้องให้ FC เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืมสาธุพี่น้อง
อยากให้เพิ่นถูกหลายๆรางวัลเลย
ใกล้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยใกล้แล้วล่ะ
เอ้ยสาธุ
แล้วก็ FC มีคนหนึ่งในสองคนที่เพิ่นเกือบถูกรางวัลที่ 5นะ ผิดแต่สองโตคือกันเลย
อืม
โพดเนาะ
แม่น
โอ้ย สุกใส่แหน่เด้องวดหน้า
อยู่ไทยนะดีได้
เพราะว่าเราเอามาก็เนาะ
ดี ดีได้ไหนแต่ละงวดนะมันจะแบบว่า
จากศูนย์ใหญ่เลย
มีคนถูกอยู่แล้วเลขท้ายสองตัวนะพี่น้อง
อืม
เพราะว่า1ฮอด 100เนาะดุกดิก
แม่น
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
มีคนถูกแน่นอนเด้อพี่น้องแต่ละงวดนะเพราะว่าเฮาเอามาขายตั้งแต่เลข1ฮอดเลข99
ดูดิสิ
00ก็มีเนาะ
0099 0099
แม่น 00ถึง99พี่น้องมีคนถูกแน่นอนเลยจังใดงวดหน้าก็ฝากอุดหนุนในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
สาวซุกกับน้องโตเกียวเนาะฝาก
โดย
อุดหนุนน้องสาวเลยเด้อพี่
อุดหนุนในเด้ อ
โดยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้องวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเพิ่นอุดหนุนเราเบิดซุงวดเนาะ
น้อง
เพิ่นได้เฮงและเพิ่นก็บ่ลืมเฮาได้พี่น้องเพิ่นก็ให้เฮาอั่นซื้อแนวแซ่บๆสู่ครอบครัวกินเนาะทำอีนะเพิ่นเลี้ยงซอยจุและบัดนี้
แม่น
อืม
นะซอยจุนะช่องสาวซุกเพิ่นจัดการเลยเนาะพี่น้องเอาเนื้องัวมาก้อยสู่บ่าวอ้ายกิน
โดย แม่น
เฮาก็เลยอิ่มเนื้อแล้วก็เลยเอามาเฮ็ดจุ่มเสฉวน
บ่ที่จริงนะบ่อายได้ บ่อายเพิ่นเลี้ยง
บ่าวอ้ายเพิ่นอยาก
เพิ่นเลี้ยงซอยจุ
อืม
แล้วบัดนี้ทางสาวสุกได้1,000ที่ว่าอัน PFC ถูกหวยเนาะเพิ่นก็ให้ 1,000
เพิ่นก็ถือ 3ใบอ่ะสาวซุก 3 ใบน้องโตเกียวก็3ใบ
ถูก3 ใบ แล้วบัดนี้อันกินหยังดีเฮาบัดนี้ หมูกระทะ <laughs> บัดยามโชคดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
มีคนถือแน่นอนนะพี่น้องแต่ละงวดนะน้องโตเกียวก็เกือบได้
พอบ่ได้หิว
4,000 แต่ว่าบ่ได้เนาะเกือบพี่น้อง
ป้าเนาะ
อยู่ไทยนั่นหลายรางวัลแฮง
หลาย
อืม
บัดเข้าไปเบิ่งในแอปสแกนแล้วหลาย
แม่นแม่น
แต่เก่าเราบ่เคยรู้เราคิดว่าเราเบิ่ง
FC เพิ่นส่งให้เบิ่งคิดว่ามีแต่เลขท้ายสองตัวเลขหน้าเลขหลังเท่านั้น
อืม บ่
อืม
บ่แม่น
ผัดมีรางวัลที่2รางวัลที่4รางวัลที่5เนาะ
อืม อืม
เพราะมันหลายเอ้ยมีโหลดมาในแอปสแกนน่ะ
หลายแฮง รางวัลยัง
อ้าว
ไม่รู้จะแกะยังไง
เดี๋ยวจังโหลดมาเนาะ
เดี๋ยวจึงโหลดมา
แบบว่ามันหลายในหั้นน่ะ จากที่ว่าแต่ก่อนซื้อ เราเคยซื้อเทื่อละใบมา
อืม
เบิ่งแล้วเราเบิ่งบ่เป็นเราบ่ได้ตรวจผ่านแอปจักว่าถูกบ่จักถิ้มไปเลย
<laughs>
น่าสิมีแหละ เราตรวจบ่เป็น
โคตรคักขนาดเลยพี่น้อง
ที่จริงรางวัลใหญ่กว่ารางวัลที่เราเห็น 2-3 พันนี้อีก
อ
2-3 หืมื่น
ม
4-5 หมื่นพู้นในแอปหั้น
แม่น
อืมเดี๋ยวจังโหลดแอปมาเนาะ
แม่น เอ้า อันชื่อแอปเพิ่นก็อยู่ในใบหวยหั้นเด้
โหลดให้คักๆอ
เออโอเคเดี๋ยวโหลดื
อัน
ม
มา
หยังก็ลืมละ
เดี๋ยวหา
ฝรั่งมาแล้วพี่น้อง
เบิ่งแล้วจังโหลดมาพี่น้อง
สิกินอิ่มอยู่บ่นี่แม่ว่าแล้วเพิ่นเป็นหวัดเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาอันตักใส่จานไปให้เพิ่นเอา
เพราะว่ามีฝนยิบๆอยู่พี่น้อง
กลัวแม่ตากฝน
แม่ว่า
หาก็ดีขึ้นน้อยหนึง
ไม่รอแล้วนะนั่งกินเงาะก่อน <laughs> นั่งกินเงาะกับมักซิดา
น้องข้าวกินไหมมานั่งตรงนี้เร็วรอพ่อมาน่ะ
พาพี่น้องเป็นตาแซ่บขนาด
ป้าผดบวกๆเลย
โอ้โห
ผดคักเนาะ
ขออนุญาตชิมหน่อยเด้อว่าพอดีบ่
นัวแล้วบ่น้อ กดพังๆเลย
โอ้
เอาหรือยังตะเกียบ
นัว
อื้อหือ
นี่เด้อเอาอันนี้ก็ได้
อันนั้นเขาเติมน้ำเปล่าได้ค่ะ เอาเนื้อน้ำจิ้มนะ นัวนัวนัว
ผล
โอ้ยใส่เส้นอันนี้เลยบ่
นิด
นัวนัวอร่อย
น้องเส้นอันนี้ลงไป
เดี๋ยวมีแจ่วเอาไหมแจ่ว
ลองมึงเส้นอันนี้
ถ้าว่ามันเข้าแล้วก็กินเส้นนี้
เจียว เอาแล้วนะ
เส้นอย่างก็มี
เส้นวุ้นเส้นเกาหลี
ที่ว่าพัด
เพิ่นเอา
วุ้นเส้นเกาหลี
มื้อนั้นเด้
ใส่ในอันนั้นดิ
อ๋อเมื่อที่มีมีพัดนะ พัดวุ้นเส้นให้กินเนาะ
เพิ่นเอาใส่ในอันจุ่มมะระดิ พอดีเลยเฮากินจุ่มมะระเฮาก็จัดเลย
ได้บ่30กีบมื้อนี้
ไม่ได้นะ
30 กีบไม่ได้จ้ะ
บ่โอ้ลืมไปซอยเอาตัวนั้นเนาะ ป้าพี่น้องพดจนว่าน้ำทุบเต็นท์เลย
ไฟแห้งค่ะขนาดพี่น้องเลย
แม่นทีแรกยันแต่เพิ่นเอาคอย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อมากินนำกัน
มากินจุ่มนำกันเด้อ
ถ้าเขาดาวนี่ก็เหมาะได้เขาดาวนี่แบบ
แซ่บๆ
แม่น
อ้อมวงเลย
ข้าวดาวเหาะมันหนาวอะนะพี่น้องเหมาะเลย
แต่เพิ่นว่าบ่ได้เข้าสวรรค์
อันบ่ได้เข้าเมืองก็บ่ได้กินเด้พี่น้องเอ้ยของอยู่
แม่น
แม่นแล้ว
ของกิน มันบ่มีอันในเมืองเซโน ต้องเข้าพุเมืองสวรรค์
ขายหน่อยเดียวอยู่เมืองเซโนพี่น้อง
เข้าแล้วก็เพื่อสิมา ค่ำมันไกลค่ำปึ๊บค่ำปึ๊บจนเหงา
แรงๆแรง แรงๆ
จนเหงา
เหงา
3-4
อะหลีได้
อหลีได้พี่น้องเอ้ยเมื่อยแบบ
โมง
ไก่ไก่เนาะ
ไกลแฮง
ไปกลับจะเท่าใด
เอาน้องน้อย
เอาละถึงไหม
จะกิโล
ได้อยู่
ไปกลับกะ
บ่โดง ไปกลับจะกิโลไปสวรรค์เขต
100บ่
จักกิโลเนาะ
ฮะแต่บ้านเราไปอันซาวเซโน
100 กิโล
แต่สวรรค์มาเซโนเหรอเด้จ้ะ
ไกลสุด
28
ประมาณ30จ้ะ 50
ไล่คร่าวๆลด100
100บ่หลุด 100
100กิโลไปกลับพี่น้องเลย
ๆมา จัดเผ็ดก่อนเด้อบัดนี้
ไปสวรรค์เขต
โอ้ย
เอาเลย
สุกแล้วเนาะ
มีมักเฮ็ดบ่
จัดการแล้วเอาน้องน้อยยับเข้ามาเดี๋ยวน้องเกียวมาทางนี้ก็ได้นี่
ขออนุญาตเด้
นี่น้องน้อยยับเข้ามา
อ
ขยับ ขยับเข้ามาเลยล่ะ
น้องข้าวกับแม่เดี๋ยวกินทีหลังเพื่อนยังบ่หิว บอกอ้ายแหละ ไปหาเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวมาเพื่อนมาเนาะแล้ว
มื้ออื่นสิกลับแล้วมื้อนี้ก็เลยไปหาเพื่อนน้อยหนึ่งก่อนเนาะ
แม่น
โอ้ยพี่น้องไปกับสาวใส่เห็ดเข็มเพราะว่ามันเข้ากับมาล่าเนาะ
ว้าว ขอผักก่อน
เอาเลยก็จะเป็นพุทธคักพี่น้องเลย
ใช้มือไม่นาคเอานะ
อุ้ยเอาให้แม่
มือไม่นาค
เอ้ยมียื้อถึงบ่เอายับเข้ามา
รถจกใช้มือไม่นาค
เอาให้แม่หน่อยนะ
อันนี้อะไรเนี่ย หมู
ตีนไก่ หมูโอ้ย อุ๊ยอันนี้ลงไปแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
เผ็ดอ่ะโอ้ไหมฮ้อน
ฮ้อน น้องเพชรมักได้มาลานี่พี่น้อง
มักสุดใจเพิ่นล่ะ
นี่
เออมีเจ้าไปกินมื้อน่ะแซ่บบ่
บ่เคยกินจักเทื่อได้เฮานะ
มันถามว่าแซ่บบ่ก็คือว่าแซ่บอยู่
คือใส่กะทิบ่มี
แล้วก็รู้สึกเลี่ยนๆ
คือใส่กะทิบ่
มันมันๆ
เพราะว่าเพิ่นใส่นมบ่
เหมือนใส่นม
แม่นย้านเพิ่นใส่นมนำ
อุ้ยจ้าเออ
อุ้ย
มีน้ำอันเจ้าไปไว้เถอะ
เอาไปเก็บแล้วตอนฝนตก
เออเดี๋ยวนะทางหลังนะเออ
นี่ไง
บ่ได้กินโดน
บ่ละอันนั้นบ่
น้องข้าวมาไหม
เอาอันน้ำกินตัวน่ะ
ไหม
บ่ได้กินโดนแล้วคือแซ่บแต่ว่า แซ่บอีหลี
แซ่บเนาะนัวนัวพี่น้อง ตะเวนตกดินจังกินได้เมนูนี้พี่น้องเลยกลางเว้นนะฮ้อน
จะ
อร่อยมาก
บ่แม่นแซ่บย้อน
ปั๊บมาตึ๊บ
บ่แม่นแซ่บย้อนเพิ่นสิใส่แป้งนัวหลายบ่เพิ่นว่า
บริษัทหน้าได้ล่ะเนาะกินแล้วค่ะ
บ่ที่จริงน้องน้อยเติมน้ำเปล่าบักหลายๆเลยพี่น้อง ซั่นแฮ่งนัวกว่านี้
ยังอยู่เนาะพี่น้องจงไว้ให้แม่กับเบาอ้ายกับแม่น้องข้าว
พี่น้องเอ้ย แล้วจึงจุ่มให้เพิ่น
กำลังสิว่าแม่น้องเพชรบ่
โอ้ยผักตั้งซ้ายบ่ กุ้ยช่าย
อืม
น้องมิวก็โทรมาอีกแล้วพี่น้องกินนี่หัวโป๊ก
เหงา เหงาน้องมิวก็ได้
โทรหาน้าหมีแล้ว
ปีกไก่คันไปเปื่อยนี่ป้าลุ้นๆกินเนาะ
น้องข้าวหิวข้าวไหม
น้องมาไหม น้องแล้วค่อยกินเหรอคะ
เดี๋ยวค่อยกินพร้อมแม่เนาะ
มานั่งกับอาสุกไหม
มานั่งกับอาสุกไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นั่งตักอาสุกหน่อย น้องมาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
เนี่ยมานั่งตักอาสุกหน่อย โอ้ไฟแจ้งขึ้นละ
มาเร็วค่ะ
เห็ดเข็มอยู่ไหนอ่ะ
อืม
มันมา
มาแข่งกับอาโหน่งเร็วใครจะเก่ง
มัน
ใครจะเก่งวันนี้น่ะ ไม่เอาแล้ว
เรากินพอแม่
อืม
อืม
อืม เยอะถึงหมดน้อยได้อยู่
น้องข้าวมายืนข้างหลังเลยดูดอกไม้เร็วๆมาดูดอกไม้
อืม อร่อย
มีแต่แนวฮ้อนๆเนาะ ขึ้นจากหม้อใหม่ๆ
รอเลย
แซ่บน้ำจิ้มเพิ่นแซ่บ
น้องข้าว
น้องข้าวมานั่งตักอาสุกแล้ว
ปิดเน็ตหรือยัง
ปิดแล้ว
กินอะไรบ่
ปิดแล้ว
แล้วมันฝนที่มาไหลเขาอยู่บ่นี่
แจงออกแล้วหมูมาแล้ว
อืม กรุบๆเลย
เลขที่ออกนะพี่น้องเป็นเลขที่บ่คาดฝันเนาะ บ่คาดคิดเลย ส่วนหลายแหละคนเพิ่นมักซื้อเลขสูงเนาะ
อืม
เลขแบบว่า50ขึ้นไปนะพี่น้องเพิ่นมักซื้อเลขสูง
อืม
แม่น
ๆบัดนี้เลขหน้าเลขหลังนะเป็นเลขต่ำเลขอันเลขล่างกับเลขอย่างก็31กับเลขต่ำเนาะ
อืม
มันบ่น่าสิไปออกอัน 31คือกันเบิดเลยเนาะ
แม่น บ่น่าสิออกแต่ว่าออกพี่น้องเอ้ยอีหลี
ยอมรับว่าเลขงวดนี้ชาวสุกว่าขี้ร้ายมีแต่ศูนย์
แม่นมีแต่เลขอันเลขต่ำแบบว่า1 1 2 1 1 3 1เลขหน้ากันเลย
เวลาเขาซื้อนะ คือเขามีเองที่พี่น้องมักซื้อแบบ65 75 85 95มักแบบนี้ขึ้นไป
แม่น ชอบเลขสูงแม่น
จะเป็นหยัง เพราะว่าเคยเห็นมันออกดูอะนะ
บ่
ช่วงนั้นแต่ก่อนค่ะ ป้าพี่น้องเอ้ยแซ่บแฮง
แซ่บนัว
โอ้ยดอกหมูด้วย
อังเปา
กรุบๆเลย
อังเปา อังเปาหยอกน้องขนเข่าพี่น้อง
อืม
โอ้ยเปาลูกเปา
อืม
น้อง
มาหาสุกเร็วลูก
มาหาสุกสิ
เร็วๆมาอยู่ข้างหลังอาเกียวพี่มาอยู่ข้างหลังอาเกียวนี่เร็วๆนี่
อืม
เอออยู่ข้างหลังอาเกียวนี่นี่มาทางนี้
ระวังยุงระวังยุง
อังเปาหยอกอังเปาข้าวน้องข้าวนี่มายืนดูดอกลาเวนเดอร์นี่เห็นไหม นี่ยืนข้างอาโหนงนี่นี่เออนี่ยืนข้างอาโหนงนี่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 ตรง
บ่ละ
มันยื้อมาให้ก่อน
นี้ตรงนี้
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวนี้มัน
อ๋อ
ชิมเส้นก่อน
ไม่กัดนะ
แม่
หันหน้ามาดูหันหน้ามาดูเร็ว
เอาเลยบอลนี่สิตักกระจานให้นี่
หันหน้าทางนี้
แล้วจะเอาบ่
หนูจะกินพร้อมแม่ใช่ไหมคะ
ยังบ่เอาแม่เพิ่น
ยังบ่หิวบ่
เจียว่าสิพิษไอบ่จังน้ำมัน
คุณจ้า
โอ้ปีกไก่เปื่อยแล้วบ่จัง
อืมเอา
พอดีแซ่บเลย
ตักเอาเด้อหนูเด้อตักเอา
มาแห่นไหม ยับเข้ามา
มายับเข้ามาเข้ามา
หนูข้าวกินไหมปีกไก่
มือไม่ค่อยยาวเท่าไหร่
กินไหม กินไหมแม่ใช่ไหมรักอาเกียวไหมคะ
ให้เย็นก่อนเนาะ
รักค่ะ
พูดด้วย
พูดด้วยค่ะจะได้น่ารัก รักอาหนงไหม
นั่นแหละ
รักป้าหมี่ไหมคะ
พูดด้วยพูดด้วย
พูดด้วยจะได้น่ารัก อย่าวิ่งอย่าวิ่งนะอังเปาสวบนะ อังเปาไปไหนละ อะไรเอาอันนี้ไว้เหรอ
ฟ้าร้อง
อังเปา
ผิงไฟไปในตัว
อังเปาอยู่ไหน อุ้ยอังเปาวิ่งมาแล้วระวังนะ
อ่ะ
หนูอย่าวิ่งนะ หนูอย่าวิ่งนะ
ชิมวุ้นเส้นดู
หนูต้องย่องเบาๆ
อืม
ย่องเบาๆไม่ให้อังเปารู้ตัวนะ
อืม
อ๋อหนูเอาบะปีกไก่
เนาะ เอา
หนูเอา
พอแล้ว
เอา
ปีกไก่
สะอ่อนคนจีนเพิ่นกินเป็นตาแซ่บเนาะกินแนวฮ้อนๆเพิ่นกินได้
ฮ้อน กินไวอีก
เพราะว่าประเทศเพิ่นมันหนาว
อืม
ประเทศหนาว
กินแบบว่า สดใสสดใส
ก็มีได้รับปีกไก่
ได้แล้ว
น้องข้าวจะป้อนดอกอัญชันเปา
ฮะอีกแล้ว
เอาเร็วๆลองเข้าดูนะ ดอกอัญชันนะอังเปาเก็บกินเกลี้ยงจนโบย่างแหละพี่น้องยังนิดเดียว
จนบานนำบ่ทันเนาะ
ให้น้องข้าวลองป้อน เอาใกล้ๆไม่งับไม่กัดมือนะไม่กัดไม่กัดอ่ะดู
อึ๊บ
อ้ำเก่งจังเลย
ไหนบอกว่าจะกัด
มันไม่กัดมันไม่กัด ตัวนี้ก็กินนะน้องข้าวดู
ลองให้เพิ่นกินดู
พี่น้อง ดิกก็กินได้
โอ้ย
ไม่เห็นกัดเลย
เห็นอังเปากินก็กินผูป้อญาติเอาในมือเลย
อยู่ข้างหลัง
<laughs> ข้างหลังก็มีอ่ะ เปา
มีป้ายมันด้วยข้างหลัง
ลูกดิกตะกี้บอกกินเดี๋ยวนี้ญาติอังเปากินเลย อยู่ต้นไม่เหลือเลยดอกอัญชันอุ้ย อยู่ต้นไม่เหลือดอกอัญชันเลยสักดอกพี่น้อง
เป่าเป่าเพิ่นไปเที่ยวแล้วเพิ่น มาเข้าเฮือนบ่ได้พี่น้อง
กลับบ้านดึก
เฮ็ดเป็นลบอีกบัดนี้
กลับบ้านดึก
กลับบ้านดึกห้ามเข้านะ นอนนอกบ้าน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะเปานะ พรุ่งนี้เจอกัน อ่านไปแล้วพี่น้องเอ้ยโห
แซ่บแซ่บพี่น้องวันนี้แซ่บแห้งเสียดายแต่ว่าตอนนี้หาผ้าเหลื่อมผ้าด่างแห้ง
พอแล้ว
เฮาจะได้ขอตัวฮุบเข้าไปกินอยู่ในก่อนเด้อพี่น้อง
แม่นแซ่บแท้แซ่บว่าพี่น้องเอ้ยแซ่บเลย
แซ่บแซ่บแซ่บว่าพี่น้องไปกินแบบ มาสนกันเลย
แซ่บแซ่บโซยใส่โซยใส่
บัดนี้ก็สิต้ม ให้แม่เพิ่นนำเอาเข้าไปกินอยู่ในเพิ่นพี่น้องกินน้ำกัน
แม่น
แม่น
เนาะต้มให้เบาอายแล้วก็แม่น้องข้าวน
นี่ฟ้าร้องแล้ว
แม่นพี่น้อง
ำมาแล้วพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อพี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้
โดยสบายดี
อสบายดี
บ๊ายบายพี่น้อง
บาย